ถ้าพูดถึงแบรนด์กระเป๋านะฮะ โดยเฉพาะกระเป๋าหนังแบรนด์เนมเนี่ย หลายคนน่าจะรู้จักกระเป๋าและคุ้นเคยคำว่ากระเป๋า COACH เป็นอย่างดี แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ครับ กระเป๋า COACH ต้องผ่านอะไรมาบ้าง จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจครับ แล้วก็การเปลี่ยนผ่านต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะฮะ ในประวัติศาสตร์เกือบๆจะร้อยปีเนี่ย เขาทำอะไรมาและประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้ยังไงทั้งหมดนี้วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ และมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จ เขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถที่จะถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ สำหรับตอนนี้ครับคุณอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำนะครับ เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจชั้นนำระดับโลกเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะมากครับ แล้วก็น่าจะผ่านการตัดสินใจที่น่าสนใจ ดังนั้นถ้าเราเอามาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันและก็ธุรกิจของเราได้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องดีไม่น้อยครับ ฉะนั้นก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ แบรนด์ที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นแบรนด์ที่มีชื่อว่า COACH ครับหรือที่หลายคนเนี่ยเวลาไปซื้อกระเป๋านะฮะกระเป๋าหนังก็จะนึกถึงแบรนด์นี้ ซึ่งเราก็จะเรียกติดปากว่ากระเป๋า COACH ใช่ไหมครับจุดเริ่มต้นของกระเป๋า COACH นะครับเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับตอนนั้นผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไมล์คานครับคนคนนี้ฮะคือผู้ชายที่กลับมาจากสงครามโลกครับตอนนั้นเขาไปเกณฑ์ทหารนะครับที่กองทัพสหรัฐ แล้วก็ถูกส่งไปที่ประเทศต่างๆฮะตอนนั้นกลับมานะครับที่สหรัฐเสร็จปุ๊บนะครับพอเขากลับมาสิ่งแรกที่เขาทำครับนั่นก็คือเขากลับมาเก็บข้าวของครับแล้วเขาก็เจอว่าของชิ้นหนึ่งของเขาเนี่ยมันกำลังชำรุดเสียหายครับสิ่งสิ่งนั้นนะฮะก็คือกระเป๋าสตางค์ครับซึ่งเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับคู่ใจของเขาเขาต้องการที่จะหาคนมาซ่อมครับแทนที่จะซื้อใหม่ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำนะฮะก็คือหลังจากที่ออกเดินทางไปนะครับเพื่อที่จะค้นหาว่ามีช่างฝีมือคนไหนที่มีความสามารถมากพอที่จะมาซ่อมนะครับเครื่องหนังของเขากระเป๋าสตางค์ของเขาเนี่ยให้กลับมาเป็นสภาพใหม่เหมือนเดิมได้ ตอนนั้นฮะเมืองที่เขาอยู่นะครับคือมหานครนิวยอร์กครับแล้วเขาก็ตัดสินใจเดินทางไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเขาเดินทางไปที่ถนนหมายเลขสามสิบสี่ครับตรงนั้นเองฮะเขาได้เจอกับร้านร้านหนึ่งครับซึ่งเป็นโรงงานเล็กๆโรงงานนี้ครับมีช่างฝีมือเครื่องหนังอยู่จำนวนหกคนพอเขาก็ไปที่โรงงานนั้นครับแทนที่เขาจะแค่เข้าไปส่งกระเป๋าสตางค์นะครับแล้วก็เจรจาค่าซ่อมนะฮะแล้วก็กลับเขากลับเข้าไปคลุกคลีอยู่ตรงนั้นครับแล้วเขาก็พบว่าสไตล์การทำงานของช่างทั้งหกคนเนี่ยเป็นการทำงานที่มีสไตล์การทำงานที่น่าหลงใหลครับแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในนี้เขาเองฮะขนาดแค่เข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยอยู่ไม่นานเขายังรู้สึกหลงใหลแล้วก็ประทับใจที่นี่เลยฉะนั้นสิ่งที่เขาทำครับคือหลังจากนั้นเขามีโอกาสกลับมาที่นี่อยู่เรื่อยๆครับและเขาก็ตัดสินใจนะครับว่าจะขอร่วมงานกับที่นี่ครับพร้อมกับภรรยาของเขานั่นก็คือลิเลียนคานส์ซึ่งหลังจากที่ร่วมงานนะครับทำงานกับที่นี่มาประมาณ ยี่สิบ ปีครับในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ตอนนั้นนะฮะไมล์คานผู้นี้เองนะครับก็เลยตัดสินใจว่าจะขอซื้อกิจการทั้งหมดของร้านนี้ครับคือไม่ได้ขอแค่ให้ตัวเองเป็นหุ้นส่วนของร้านนี้ครับแต่ว่าต้องการที่จะเป็นเจ้าของร้านนี้เลยตลอดช่วงระยะเวลาที่ไมล์คานนะครับมีโอกาสทำงานอยู่ในโรงงานเครื่องหนังแห่งนี้ครับเขาได้สังเกตหลายอย่างครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเครื่องหนังแบบต่างๆฮะจนกระทั่งเขาได้สังเกตสินค้าอยู่ชิ้นหนึ่งนั่นก็คือถุงมือเบสบอลมันจะมีถุงมือเบสบอลอยู่ประเภทหนึ่งครับที่ใช้หนังวัวทำและเขาก็สังเกตครับว่าไอ้ถุงมือเบสบอลอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใช้หนังวัวทำนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือมีความเป็นธรรมชาตินะครับผิวขรุขระฮะมีผิวแท้นะครับแล้วก็มันจะนิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับทุกครั้งที่ใช้งานยิ่งใช้งานนานขึ้นมันก็ยิ่งจะผิวนิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นเองครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นของไอเดียนะครับที่ไมล์คานครับมีความตั้งใจว่าเขาจะลองเอาหนังวัวนะครับประเภทเดียวกันกับที่ใช้ในถุงมือเบสบอลเนี่ยเอามาปรับประยุกต์ใช้ครับกับการทำสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวกับเครื่องหนังฮะและก็อย่างแรกที่เขาทำนะครับนั่นก็คือกระเป๋าจึงเป็นที่มาครับที่กระเป๋าของเขาครับถูกผลิตจากเครื่องหนังตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแล้วเขาก็มีการใส่ใจในรายละเอียดนะครับในวัสดุที่เลือกใช้ครับโดยเขาต้องการที่จะใช้วัสดุที่ใส่มาแล้วฮะผู้บริโภคครับหรือว่าลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยรู้สึกดีนะครับรู้สึกว่านุ่มรู้สึกสบายรู้สึกเป็นกันเองกับสินค้าชิ้นนี้ได้มากที่สุดซึ่งนั่นคือที่มานะครับของกระเป๋าใบแรกของไมล์คานครับแล้วก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆจนกลายเป็นกระเป๋า COACH อย่างทุกวันนี้จุดที่ทำให้กระเป๋าของเขานะครับเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วเนี่ยนั่นก็คือเขาตัดสินใจที่จะร่วมงานกับคนคนหนึ่งครับนั่นก็คือดีไซเนอร์ที่มีชื่อว่าบอนนี่แคชินครับบอนนี่แคชินนะครับเป็นคนออกแบบนะฮะให้กับสินค้าแบรนด์แฟชั่นที่เป็น sportswear หรือว่าอุปกรณ์นะครับหรือว่าเสื้อผ้าสวมใส่เนี่ยทางด้านกีฬาครับคำถามก็คือในวันนั้นฮะไมค์คานเห็นอะไรในตัวบอนนี่ใช่ไหมครับคำตอบนะฮะนั่นคือตอนนั้นครับไมค์คานเขาคิดว่ากระเป๋าหรือว่าสิ่งต่างๆครับเครื่องหนังต่างๆที่เขาออกแบบมาใช้เนี่ยมันเกิดจากความคิดของเขาครับความคิดของคนแก่ๆคนหนึ่งเขาจะไปเข้าใจวัยรุ่นอะไรเขาจะไปเข้าใจสิ่งที่กำลังเป็นเทรนด์ในตอนนี้ได้ยังไง ฉะนั้นครับสิ่งที่เขาทำก็คือเลือกคนที่มาจากสายงานอื่นครับในที่นี้ก็คือบอนนี่แคชินซึ่งเป็นคนออกแบบในสายงานที่เกี่ยวกับแฟชั่นของ sportswear ซึ่งคุณเชื่อไหมครับว่าบอนนี่นี่แหละครับที่เป็นคนที่ออกแบบลายสินค้าต่างๆนะครับให้กับ COACH ครับทำให้ COACH ไม่ได้มีแค่กระเป๋าอย่างเดียวฮะแต่ว่าก็มีอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับแล้วก็ accessory อื่นๆครับซึ่งทำให้ COACH เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีสไตล์นะครับแล้วก็มีสินค้าหลากหลายให้ผู้บริโภคได้เลือกมากขึ้นด้วยนั่นทำให้ COACH นะครับกลายเป็นแบรนด์ที่มีสไตล์ครับแล้วก็มีความหลากหลายของสินค้าครับให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกมากขึ้นด้วยไม่ใช่แค่กระเป๋าแบบเดียวครับแต่คนคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถมีกระเป๋าของ COACH ได้มากกว่าหนึ่งใบเพราะการออกแบบของบอนนี่แคชินครับเขาเชื่อว่าการที่ออกแบบมาแล้วนะฮะกระเป๋าใบหนึ่งไม่จำเป็นต้องใส่ได้กับทุกสถานการณ์ครับถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เราก็อาจจะเอากระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับไปใช้เจอสถานการณ์แบบนี้กำลังจะไปงานแบบนี้ก็อาจจะเอากระเป๋าอีกใบหนึ่งไปใช้ก็เป็นได้นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของความสำเร็จของแบรนด์ที่มีชื่อว่า COACH ซึ่งความสำเร็จที่ว่ามาทั้งหมดนะครับคือการที่ ไมล์ครับได้ผลิตนะฮะกระเป๋าของตัวเองขึ้นมาครับแล้วก็เอาไปส่งขายตามที่ต่างๆตามร้านต่างๆแต่ว่าในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ ตอนนั้นนะฮะไมล์ตัดสินใจที่จะเปิดร้านของตัวเองเป็นร้านแรกครับ เป็น shop เป็น store สาขาแรกนะฮะที่ Madison Avenue ครับ แล้วก็เป็นร้านแรกนะครับที่แจ้งเกิดให้กับแบรนด์ Coach ของเขาครับทำให้คนเนี่ยสนใจ Coach มากขึ้น แต่เชื่อไหมครับว่าจากความสำเร็จนี้ครับมีอยู่ความคิดหนึ่งของไมล์นะครับนั่นก็คือเขาทำงานเนี่ยเขาต้องการที่จะเกษียณครับเขาไม่ต้องการที่จะทำงานแบบนี้ไปจนวันตายทำให้หลังจากนั้นแค่สี่ปีครับไมล์ตัดสินใจที่จะขายกิจการของเขานะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ให้กับกลุ่มบริษัท Sara Lee Corporation ครับบริษัทชั้นนำนะครับที่น่าจะมีความสามารถทางด้านการเงินการตลาด connection ครับแล้วก็เรื่องของการจัดส่งต่างๆเนี่ยที่จะทำให้บริษัท Coach นะครับสามารถไปได้ไกลมากขึ้น แล้วตัวเองก็จบหน้าที่นะครับในการบริหารในการพา Coach ให้ไปถึงจุดสำเร็จเนี่ยถึงแค่ตรงนั้นฮะทีนี้หลังจากนั้นครับคุณเชื่อไหมครับว่าบริษัท Sara Lee Corporation เนี่ยสามารถที่จะทำให้ Coach ไปได้ไกลกว่านั้นอีกครับโดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับตอนนั้นนะฮะ Coach ได้จ้างดีไซเนอร์คนหนึ่งครับที่ชื่อว่า Reed Krakoff นะครับเข้ามาดูแลในส่วนงานของออกแบบครีเอทีฟแล้วก็การตลาดให้กับ Coach ครับโดย Reed Krakoff นี้นะครับเขามีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะพาแบรนด์ Coach ครับไม่ได้เป็นแค่อเมริกันแบรนด์แต่อย่างใดฮะแต่จะทำให้แบรนด์ของ Coach เนี่ยกลายเป็นแบรนด์ที่ใหญ่มากขึ้นครับแบรนด์ที่ไปไกลระดับโลกหรือว่าเรียกง่ายๆว่า global brand ครับซึ่งปรากฏว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะครับตอนนั้น Coach ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามครับคนทั่วโลกรู้จัก Coach ครับใครเดินทางไปมาในอเมริกาครับก็ต้องซื้อกระเป๋า Coach กลับไปฝากคนที่บ้านกันบ้างและนั่นก็เลยทำให้ Coach นะครับกลายเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากครับแล้วก็ทำให้ Coach เนี่ยกลายเป็นแบรนด์ที่มีคนจดจำได้มากที่สุดแบรนด์หนึ่งจนกระทั่งปี สองพัน ครับ Sara Lee Corporation ครับตัดสินใจที่จะเอา Coach นะฮะเข้าตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กซึ่งทำเงินในวันนั้นเนี่ยมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยนะฮะก็ประมาณเกือบๆจะ สี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวเรื่องราวเหมือนจะไปได้สวยนะครับแต่ว่า Coach ไม่ได้หยุดเรื่องของความสำเร็จไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะเพราะเขารู้นะครับแล้วก็รู้สึกตัวอยู่ตลอดนะครับว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยต้องมีการเปลี่ยนผ่านครับทุกๆธุรกิจเนี่ยไม่มีธุรกิจไหนที่จะอยู่ยงคงกระพันครับเพราะมีชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าวิกเตอร์ลูอิสนะครับซึ่งอยู่กับแบรนด์ Coach ครับอยู่ในบริษัท Coach มาตั้งแต่ปี สองพันหกฮะจนกระทั่งปี สองพันสิบสาม นะครับลุยส์ครับได้ก้าวขึ้นมาเป็น ซี อี โอ คนใหม่นะครับของบริษัท Coach ซึ่งวันที่เขาขึ้นมารับตำแหน่ง ซี อี โอ เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับแทนที่เขาจะมาฉลองนะครับกับยอดขายที่มีเพิ่มขึ้นนะฮะจนแตะหลักพันล้านเหรียญเขากลับบอกว่านี่คือช่วงวิกฤตของ Coach อย่างแท้จริงครับเขาบอกว่านี่คือยุคนะครับคือช่วงเวลาที่ Coach จะต้องเปลี่ยนครับเพราะเขาบอกว่าในปัจจุบันครับถึงแม้ว่าจะยอดขายเป็นหลักพันล้านเหรียญแต่ว่าถ้านับมาตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับจนปัจจุบันเนี่ยส่วนแบ่งการตลาดของ Coach ครับลดลงมาจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฮะแต่ก่อนนะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าถ้าเราเจอผู้หญิงนะครับเดินมาสามคนเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนครับที่ถือกระเป๋าของ Coach แต่ปรากฏว่าปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วฮะส่วนแบ่งการตลาดของเขาลดลงเหตุผลหนึ่งนั้นก็เป็นเพราะมีแบรนด์ใหม่ๆครับเกิดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาครับและบางครั้งแบรนด์ใหม่ๆเนี่ยก็เข้าใจผู้บริโภคยุคใหม่มากกว่ากระเป๋า Coach นั่นเอง ซึ่งตรงนั้นเองนะครับทำให้ COACH ครับถือว่าลองเปลี่ยนเรื่องนี้ครับให้กลายมาเป็นโอกาสที่เขาจะได้กลับมานะฮะอีกครั้งหนึ่ง โดยเขาได้ตัดสินใจนะครับจ้างดีไซเนอร์ชื่อดังครับที่เป็นดาวรุ่งในตอนนั้นที่มีชื่อว่า Stuart Vevers Stuart Vevers ครับเป็นนักออกแบบดาวรุ่งนะฮะพุ่งแรงมาแรงสุดๆเลย ซึ่งเคยผ่านงานออกแบบให้กับแบรนด์เนมระดับโลกอย่างหลุยส์วิตตองหรือแม้กระทั่งมาร์คเจคอบครับคุณเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ Vevers เข้ามาทำนะครับคือเขามอง COACH จากมุมมองใหม่ฮะนั่นก็คือแทนที่ COACH นะครับจะภูมิใจกับความสำเร็จของตัวเองครับ Vevers มองว่าตอนนี้ครับ COACH เนี่ยเป็นเหมือนแบรนด์พรีเมียมนะฮะแต่เป็นแบรนด์พรีเมียมที่มีขายได้ทุกหนทุกแห่งครับทุกๆห้างสรรพสินค้ามีขายครับไม่ได้รู้สึกว่ามันซื้อยากอะไร ไม่ได้รู้สึกถึงอารมณ์นะครับไม่ได้เข้าถึงอารมณ์ของคนรุ่นใหม่ครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยกระเป๋าใบนี้ฉันต้องมีให้ได้ ซึ่งสิ่งที่ Stuart Vevers ทำนะครับนั่นก็คือเขาพยายามที่จะออกแบบนะฮะแบรนด์ของ COACH ใหม่ครับโดยเปลี่ยนภาพลักษณ์นะฮะให้เป็นแบรนด์ที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้นครับมีชีวิตชีวามีสีสันแล้วก็หลากหลายมากขึ้น เหมือนอย่างที่เห็นนะครับที่นักร้องดังอย่างเซเลน่าโกเมสนะฮะหรือแม้กระทั่งแคมเปญที่เขาทำร่วมกับวอลต์ดิสนีย์ครับเพื่อให้ COACH เนี่ยเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้น ซึ่งความสำเร็จนี้นะครับสะท้อนมาถึงสิ่งที่เขาตัดสินใจทำไปในปี สองพันสิบเจ็ด ครับนั่นก็คือเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชื่อบริษัทของตัวเองฮะจากชื่อ COACH ครับทิ้งความสำเร็จเดิมๆไปครับโดยเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Tapestry นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีแบรนด์ต่างๆเนี่ยอยู่ภายใต้ครับซึ่ง COACH เองครับจากที่เคยเป็นหัวหอกจากที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของบริษัทนี้ครับก็ถูกยกเอามาเป็นหนึ่งในแบรนด์ของบริษัทนี้เท่านั้นครับเพราะบริษัทนี้เองนะครับก็ได้ไปเทคโอเวอร์กิจการต่างๆที่เข้าถึงวัยรุ่นมากขึ้นอย่างเช่น Kate Spade นะครับซึ่งเป็นแบรนด์กระเป๋านะครับแล้วก็แบรนด์แฟชั่นฮะที่มีมูลค่าตอนซื้อขายกิจการนะครับสูงถึง เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท เพราะโมเดลธุรกิจของเขาครับเขาไม่ได้เชื่อว่าแบรนด์ COACH แบรนด์เดียวครับจะกลายเป็นคนที่แบกทั้งบริษัทไว้ได้ แต่แบรนด์ทุกแบรนด์ครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ COACH หรือว่าแบรนด์อื่นๆภายใต้บริษัทครับก็พร้อมที่จะเป็นแบรนด์ที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะไปตามกาลเวลาไปตามรสนิยมของผู้คนที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเช่นกันครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวนะครับของกระเป๋า COACH ครับตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ คุณก็จะเห็นว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับผ่านการเดินทางที่น่าสนใจมาหลายครั้งมากๆถ้าเรื่องนี้สำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับสำหรับตัวผมเองนะครับมีอยู่สามอย่างด้วยกันที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เรื่องแรกครับนั่นก็คือการจะเป็นผู้ประกอบการการที่จะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้คุณจำเป็นอย่างยิ่งครับที่คุณจะต้องมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการช่างสังเกตเหมือนอย่างเช่นที่ไมล์คานนะครับผู้ก่อตั้งของเขาได้สังเกตเห็นว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวันครับนั่นก็คือโรงงานเครื่องหนังเนี่ยมันมีอยู่สินค้าประเภทหนึ่งฮะนั่นก็คือถุงมือเบสบอลซึ่งทำมาจากหนังวัวครับแล้วก็ยิ่งใช้ไปเรื่อยๆยิ่งคนนี้นะฮะเอาสินค้าตัวนี้กลับมาให้แก้ไขเอากลับมาให้ทำเนี่ยหนังมันก็ยิ่งนุ่มขึ้นเรื่อยๆครับจนเขาคิดว่าเอ๊ะถ้าหนังแบบนี้มันไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ถุงมือเบสบอลละไปอยู่บนกระเป๋าคนจะชอบหรือเปล่านี่คือข้อแรกครับนั่นก็คือความช่างสังเกตฮะซึ่งก็จะลิงก์มาถึงข้อที่สองนะครับนั่นก็คือข้อสองที่ผมได้เรียนรู้ครับคือคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องครับแต่คุณต้องรู้ว่ามืออาชีพจะช่วยคุณได้ เหมือนอย่างเช่นที่เขามองเห็นครับว่ากระเป๋า COACH เนี่ยที่เขาออกแบบมามันก็เป็นกระเป๋าที่ดีนะครับแต่มันอาจจะดีได้ยิ่งกว่านี้ครับถ้าหากได้มืออาชีพที่มีความเข้าใจในเรื่องของแฟชั่นในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคได้มากกว่าเขาครับมาช่วยออกแบบเพื่อให้กระเป๋าของเขาเนี่ยมันไปถึงผู้บริโภคได้มากขึ้นแทนที่จะฝืนครับว่าอยากจะเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แต่ตอนนี้ฮะเอาคนที่เก่งกว่าเราในเรื่องที่เราไม่ถนัดมาทำงานให้เราก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเช่นกันและก็เรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สำคัญที่สุดครับคือห้ามยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆเหมือนอย่างเช่นที่ COACH ครับยอมถอดแบรนด์ COACH นะครับซึ่งเป็นหัวหอกนะฮะของธุรกิจนี้ธุรกิจที่ทำให้เขามาจนทุกวันนี้ได้ถอดไปเป็นแค่แบรนด์ลูกครับของบริษัทใหม่ที่เปลี่ยนชื่อมาฮะเพราะเขาเชื่อว่าไม่มีอะไรอยู่ยงคงกระพันครับนับวันเวลาผ่านไปนะฮะคนก็ยิ่งเปลี่ยนใจไปเรื่อยๆดังนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ทุกยุคทุกสมัยนั่นก็คือการรู้จักปรับตัวนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่มาที่ไปของกระเป๋าที่มีชื่อว่า COACH นะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะได้ข้อคิดแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆไปเยอะมากๆเลยถ้าคุณสนใจเรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณต้องชอบอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของกระเป๋านะฮะที่เป็นที่มาแรงมากๆในยุคสมัยนี้นั่นก็คือกระเป๋าที่มีชื่อว่า Freitag ครับคนที่สามารถเปลี่ยนนะฮะจาก pain point ครับปัญหาของลูกค้าปัญหาของตัวเองเนี่ยมาเป็น sell point ครับคือจุดขายที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จระดับโลกได้เขาทำได้ยังไงนะครับเคล็ดลับความสำเร็จของเขามีอะไรบ้างถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟังจบคลิปนี้อย่าลืมไปฟังกันได้และก็ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและก็อย่าลืมฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจอยากสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเขาจะได้มีไอเดียดีๆแบบนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจกันอย่าลืมนะครับใครมีเรื่องไหนที่อยากให้ผมมาเล่าให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ